สวีวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับ Top 10 Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะ ผมจะพาเพื่อนๆดูรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนที่ผมเรียนปวช ปวส อยู่นะ เมื่อก่อนนี้ผมก็ใช้พวกมอเตอร์ไซค์พวกนี้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จอดทิ้งเป็นซากเลยนะ สภาพเป็นไงปะเดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่าครับ คันแรกนะ จะเป็นมีโอนะครับ115นะ ปะดูกันว่าเป็นสภาพไง ไปครับ ครับเพื่อนๆก็นี่นะครับ เป็นมีโอ115ซีซีนะครับ นี่ให้ดูก่อนนะครับ คันนี้นะครับ บอกประวัติคร่าวๆก่อนนะ ประวัติของผมเองแหละ ตอนที่ผมมีคันนี้นะ ผมก็ขับไปเรียนตอนปวชแหละครับ เป็นรถคันแรกเลยนะ มอเตอร์ไซค์นะ ตอนแรกก็เดิมๆครับ ขับไปเรียนนะ เครื่องเดิมล้อเดิมท่อเดิมนะ ทีนี้ขากลับบ้านมันก็เลิกเรียนกันเนาะ ต่างคนก็มีมอเตอร์ไซค์ของใครต่อใครใช่ไหม ผมก็กลับกับเพื่อนๆบางทีก็ตามมันไม่ทันครับ แม่งทำเครื่องกันบ้าง รถเวฟบ้าง ดีมบ้าง โอ้โห สารพัดครับ เราก็โอ้โหล้อเดิมๆอะไรเดิมๆ ไม่ทันจริงๆครับ ก็เลยคิดสเต็ปครับ มาทำ54 มิลก่อน ตอนแรกนะ เป็นลูกเชียร์ แล้วก็ขยับสเต็ปมาเป็นโซนิก59มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ จะเป็นลูก CB นะ64 มิล นี่ไปดูเครื่องกันก่อนดีกว่า จะเป็นลูก 64 มิลนะครับ ลูก CB ชัก 3 นะ แล้วก็ท่อผ่าหมกนะครับ จะประมาณนี้นะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้จอดนานหลายปีมากครับ ดูจากสภาพฝุ่นนะ ทุกคน ต้องบอกก่อนเลยนะครับ เครื่องไม่ได้ติดนานมาก คันนี้นะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่าด้วยนะทุกคน ผมอยากจะมาปั้น ใหม่ไง ก็เลยมาถ่าย ถือโอกาสถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่าครับ นะ ถ้าใครอยาก ให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับคันนี้นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะทุกคน ยินดีรับทุกคำคอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากให้ผมปั้นไวๆนะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Top 10 Channel ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจ ทำรถปั้นรถให้เพื่อนๆได้ดูนะครับทุกคน มีโอก็จะประมาณนี้นะครับไปดูคันต่อไปเลยว่า ดีมซูเปอร์คัพนะครับไป นี่นะครับจะเป็นซูเปอร์คัพนะครับ110นะ นี่รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะ คันนี้ จะเป็นเครื่องเดิมนะครับแต่ว่าทำหมกตุกติกนิดหน่อยนะก็จะมีแค่พวกแคม พวกลูกนะครับลูกก็เป็นลูกเดิมนะแต่ว่าน่าจะเป็นแหวนสูงนะครับสเต็ปคันนี้นะ ไม่มีอะไรเลยครับสเต็ปดันโลแล้วก็ไล่สเตอร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เครื่องมันสตาร์ทไม่ติดครับเครื่องมันดังด้วย เวลาสตาร์ทติดอ่ะบอกก่อนว่ามันติดนะครับติดแต่ว่ามันวิ่งไม่ได้มันดังมากครับ ถ้าผม คิดไม่ผิดนะต้องเป็นไอ้นี่โซ่เราลิ้นยานนะ นี่ต้องเปลี่ยนโซ่เราลิ้นใหม่นะครับ ก็เลยจอดทิ้งเลยนะไม่ได้ขับไม่ได้ใช้เลย นี่นะครับดูจากสภาพเนี่ย ไอตัวแมลงอะไรไม่รู้อะที่มันทำรังครับเนี่ย เนี่ยครับก็เมื่อก่อนก็สเต็ปก็ บ้านๆเนาะ เราไปเรียนปวสนะเนี่ยเราก็สเต็ปดันโลอ่ะ แล้วก็มีหัวฉีดด้วยนะครับหัวฉีดน่าจะเป็นหัวฉีดแต่งแต่ว่า ไม่รู้ว่ากี่รูนะผมก็ลืมหัวจอดร้านจอดนานหลายปีครับคันนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ3 ปีได้นะถ้าจอดเนี่ยที่จอดไว้ครับ ไม่ได้ขับไม่ได้ใช้เลยไม่มีเวลาทำด้วยครับ แต่ทีนี้ก็จะหาเวลานะว่างมาปั้นมาทำให้เพื่อนๆได้ดูด้วยครับ นี่ผมก็คิดถึงไงอยากย้อนวัยด้วย ท่อก็จะเป็นท่อประมาณผ่าหมกนะนี่ เนี่ยก็ประมาณนี้นะทุกคน เบาะก็จะเป็นเบาะป่านธรรมดานั่นแหละ นี่เปิดใต้เบาะมานะ นี่คือแบบผมไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างเลยนะถ่ายสดๆให้เพื่อนดูเลยนะครับ ลากออกมาจากในบ้านนะ เป็นไงล่ะเพื่อนๆทุกคน ดูถังน้ำมันนะครับ นี่มีขี้นุงขี้หนูเลยทุกคนดูดิโอ้ สายไฟกูจะเหลือไหมเนี่ย เพื่อนๆว่าสายไฟผมจะเหลือไหมเนี่ยดูดิ ว่าโดนหนูเล่นแล้วมั้ง ทีเนี้ย เครื่องไม่ติดไม่ว่าทีนี้มานั่งไล่สายไฟอีกมั้งเนี่ยฮะทุกคน โอ้โห นี่นะครับสเต็ปข้างหน้า14ข้างหลัง28นะครับ โช้คก็จะเป็น YSS นะครับ โช้คธรรมดาเนี่ยแหละ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากให้ปั้นคันนี้นะครับหรือว่าทำสเต็ปเครื่องใหม่นะเกี่ยวกับดีมซูเปอร์คัพคันนี้นะครับ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ว่าอยากให้ผมทำสเต็ปไหนนะผมก็อยากจะปั้นใหม่ทำใหม่นะอยากจะทำเป็นรถแบบรถขับเล่นด้วยครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็คงไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ขับไปไหนไกลมากครับ ไว้ขับตืดๆแถวในหมู่บ้านเนี่ย สมัยนั้นสีก็ชุดสีก็จะทำเองนะพ่นสีเองเลยสีสเปรย์เราเนี่ยแหละไฮแลกอ่ะ ก็แต่งตามงบนะครับ สมัยเรียนเนาะ ผมว่าคงต้องรื้อทั้งคันแล้ว ล้างโครงขัดสีใหม่เลยมั้งเนี่ยฮะเพื่อนๆดูดิ โอ้โหอย่างเน่าเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดู รถ ป๊อปดีกว่านะผมมีคันหนึ่งครับรถป๊อปเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆให้ดูว่าผมทำอะไรมั่งนะไปดูกันดีกว่า ครับเพื่อนๆแล้วก็นี่อีกคันหนึ่งนะครับจะเป็นมอไซค์ยามาฮ่าชิปปี้นะ นี่จะเป็นรถป๊อปนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็ แปลงใหม่หมดทั้งคันนะ ใส่เครื่องเวฟ ใส่ล้อ17นะครับ นี่ทำคันนี้ก็เมื่อสมัยประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูเครื่องดีกว่าครับว่าเป็นสเต็ปไหนนะของรถคันนี้นะรถปั๊มนี้นะ ไปดูกันเลยครับ ครับก็จะเป็นเครื่องเวฟ100นะครับ ลูกเชียร์นะครับลูก53นะ นี่ให้ดูลูกสูบก่อน เพิ่งทำมา เสร็จจากโรงกลึงก็ทำเก็บไว้อย่างเดียวเลยครับไม่ได้ ทำอะไรเลย ใส่ถุงไว้ จนขี้เกลือขึ้นนะขี้กุ้งขี้กากขี้เกลื่อนขึ้น แล้วก็จะเป็นแข้งชุบโครเมียมนะครับ คันนี้ก็จะเป็นวาล์วเดิมนะ แต่ว่าแยงไอดีนิดหน่อยนะ แล้วก็ขัดไอเสียนิดหน่อย เท่านั้นเองครับ โอเคครับ ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถนะครับของผมนะ ผมอาจจะมาปั้นใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยครับ เพราะว่าอย่างที่ประวัติที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าตอนนี้นะรถมันไม่ติดแล้วครับแต่ละคันนะ จอดนานร่วมนับแรมปีเลยนะ หลายปีด้วยแหละ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Top 10 Channel ด้วยนะครับ ผมจะได้มาปั้นรถไอ้พวกเนี้ยให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วก็จะมีรถป๊อปที่อยู่ในบ้านของผมอีกนะ อีกคันหนึ่งนะ ทั้งหมด 3 คันนะครับ แล้วก็จะมีรถพ่อผมอีกนะครับ เป็น RGV นะครับ กับ RXZ นะ ยังไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดู ขอให้ปั้นคันพวกนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ 3 คันนี้นะ ถ้าชอบ หรืออยากให้ผมทำอะไรไอ้เจ้า 3 คันนี้นะครับ สเต็ปไหนบ้างนะทำรถเป็นออกมาหน้าตาแบบไหนบ้างนะ ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะฟังทุกคอมเมนต์นะ โอเค ขอบคุณครับผม